สุดแผ่นดินสิ้นขอบฟ้ามหาสมุทร มิอาจหยุดน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ทรงพระคุณอุ่นเกตทั่วเขตคาม ทุกโมงยามขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี และบริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ บี เอ เอส เอฟ คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันอังคารค่ะ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราสามคนค่ะ ปุ๊กแต่โบนะคะ
ค่ะค่ะ
มารายงานตัวเช่นเคยค่ะ และแน่นอนวันนี้หอบหิ้วเอาข่าวสารด้านการเกษตรมาฝากเช่นเคยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เราเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ จัดงานเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องเอ่อในเรื่องของดินและน้ำนะคะ โดยภายใต้แนวคิดใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าพัฒนาปฐพีค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยในโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าพัฒนาปฐพีว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องดินและน้ำประกอบกับการที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกหรือ World Soil Day และให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีดินสากลหรือ International Year of Soils ให้ประชาชนได้รับทราบถึงผลสำเร็จของการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจด้านการแสวงหาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการน้ำทั้งแหล่งน้ำบนดินและการทำฝนหลวงการส่งเสริมเผยแพร่และถ่ายทอดเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับระบบการผลิตพืชสัตว์และอุตสาหกรรมเกษตรที่เกี่ยวเนื่องภายใต้แนวคิดใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าพัฒนาปฐพีระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณด้านหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท้องสนามหลวง ซึ่งจะนำเสนอในรูปแบบนิทรรศการมีชีวิตในด้านดินและน้ำ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลผลิตจากโครงการพระราชดำริต่างๆ รวมถึงกิจกรรมความบันเทิงต่างๆบนเวทีค่ะ
นำเสนอนิทรรศการ ผลงานที่เกี่ยวพันกับพระองค์ท่านนะกิจกรรมที่สองก็มี การขายของ ในฝั่งตรงข้ามนะฮะก็หวังว่าประชาชนคง ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่านที่ ทำกับเรื่องเกษตรทั่วไป สำหรับในระยะต่อๆไปเนี่ยก็จะมีงานทุกๆเดือน โดยแยกให้แต่ละกรมเนี่ย ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดิน น้ำนี่ก็ทราบกันอยู่ดีว่า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเกี่ยวกับเรื่องน้ำมาตลอด
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการนำตัวแทนเจ้าของเครื่องมือประมงโพงพางนะคะ ชี้จุดช่องโพงพางที่ต้องรื้อถอนพร้อมยื่นคำขาด สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ที่ปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะตั้งแต่หัวพญานาคพ่นน้ำจนถึงท่าเทียบเรือประมงใหม่นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยกับนายประพรเอกอุรุนายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลาตัวแทนสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดสงขลาและตัวแทนชาวประมงผู้ทำอาชีพโพงพางได้มีการลงเรือสำรวจนะคะเพื่อที่จะชี้จุดช่องโพงพางที่กีดขวางร่องน้ำและเส้นทางเดินเรือที่จำเป็นจะต้องเร่งรื้อถอนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ซึ่งมีจำนวน สามสิบ ปากหลังจากที่เจ้าของโพงพางได้มีการยินยอมรื้อถอนไปแล้วจำนวน สิบห้า ปาก ด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนชาวประมงลงสำรวจโพงพางในจุดที่จำเป็นที่จะต้องดำเนินการรื้อถอนเพื่อให้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่าโพงพางปากใดที่ต้องรื้อถอนบ้างแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะได้เจรจากับเจ้าของโพงพางที่จะต้องรื้อถอนนั้นในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อให้มีทุนสำหรับนำไปประกอบอาชีพใหม่ค่ะซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีโพงพางจำนวน สามสิบ ปากที่จำเป็นที่จะต้องเร่งรื้อถอนและโพงพางทั้ง สามสิบ ปากนั้นนะคะก็เป็นโพงพางค่ะที่อยู่ในจุดที่กีดขวางร่องน้ำแล้วก็กีดขวางเส้นทางเดินเรือจริงๆโดยจังหวัดพิจารณาช่องโพงพางที่ต้องรื้อถอนตามความจำเป็นเท่านั้นเพื่อให้กระทบต่อการทำมาหากินของพี่น้องชาวประมงทางด้านของโพงพางให้น้อยที่สุดซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบห้า ปากโดยก่อนหน้านี้นะคะเจ้าของโพงพางได้มีการยินยอมนะคะแล้วก็ให้รื้อถอนเองไปแล้วจำนวน สิบห้า ปากคงเหลืออีกจำนวน สามสิบ ปากที่จังหวัดกำหนดจะต้องดำเนินการรื้อถอนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
ชาวประมงที่ ทำโพงพาง ก็ได้ทยอยรื้อถอนไปแล้วประมาณสิบห้าช่อง ยังเหลืออีกประมาณสามสิบช่อง ที่อยู่ในร่องน้ำจะต้องดำเนินการรื้อถอนให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่สิบธันวาครับพี่น้องชาวประมงเนี่ยที่ประกอบอาชีพ โพงพางเนี่ยเราก็พยายามจัดระเบียบร่องน้ำทะเลสาบสงขลาเอาเฉพาะ ที่จำเป็น เอาเฉพาะที่กีดขวางเท่านั้น ทางเรือเท่านั้นเพราะเราทำยังไงทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นของทุกคนเราต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันและกันเพราะฉะนั้นก็ชาวประมงอยู่ได้ ทะเลสาบก็อยู่ได้
เราปิดท้ายกับข่าวดีของประเทศไทยกันบ้างค่ะทางด้านของนักวิจัยไทยนะคะ
ค่ะ
ค้นพบกลไกค่ะ การเปลี่ยนสีไข่มุกน้ำจืด กลายเป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ที่เดียวของโลก คาดว่าจะเพิ่มมูลค่าถึง หนึ่งร้อย เท่าค่ะ นายสราวุธสุจิตจรนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเปิดเผยว่า ขณะนี้นักวิจัยไทยได้ประสบความสำเร็จในการคิดค้นและผลิตต้นแบบไข่มุกสีทอง
ก็จะเป็น เทคนิคเดียวกับที่เราใช้เปลี่ยนไข่มุกสีทองนะครับก็คือแสงลมตอนนี้ผมเก็บตัวอย่างที่ไข่มุกที่มีสีม่วงไข่มุกที่มีสีน้ำตาลไข่มุกที่มีสีเขียว
โดยใช้เทคนิคการดูดกลืนรังสี X แสงซินโครตรอนค่ะทำให้ไข่มุกมีสีทองแวววาวคล้ายทองคำเป็นแห่งแรกของโลก ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากเทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้ไข่มุกน้ำจืด ซึ่งปกติมีราคาต่ำสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากเดิมกว่า หนึ่งร้อย เท่า ด้านนายนิรวัฒน์ธรรมจักรนะคะ นักวิจัยผู้คิดค้นไข่มุกสีทองกล่าวว่า สีสันอันสวยงามของอัญมณีนั้นเกิดจากชนิดของแร่รูปแบบโครงสร้างของสารประกอบและอะตอมของธาตุชนิดต่างๆ ที่เจือปนอยู่ในผลึก โดยธาตุเจือปนบางชนิดนั้นมีอยู่ในปริมาณน้อยมาก การใช้เทคนิคการดูดกลืนรังสี X สามารถวิเคราะห์ชนิดธาตุโครงสร้างสารประกอบ รวมถึงสถานะออกซิเดชันนะคะของอะตอมได้ที่สนใจค่ะ อย่างชัดเจนทำให้สามารถศึกษาหาองค์ประกอบของธาตุและสารประกอบที่มีผลต่อสี และความงามของอัญมณีแต่ละชนิดได้ นอกจากนี้การใช้แสงนะคะซินโครตรอนในการศึกษาองค์ประกอบต่างๆ เพิ่มความเข้าใจในความงามของแร่อัญมณีแล้ว เทคนิคการดูดกลืนรังสี X ยังมีบทบาทและความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการศึกษาการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะคะของอะตอมด้วยกรรมวิธีต่างๆค่ะสำหรับการศึกษากระบวนการที่เหมาะสมสำหรับการปรับปรุงคุณภาพของอัญมณีให้สวยงาม
นะฮะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ก็สนใจว่าอ้าวแล้วทำไมมันเกิดอย่างนั้นได้
และเป็นที่ยอมรับได้จากการใช้เทคนิคการดูดกลืนรังสี X
เพราะว่าเทคนิคอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเทคนิคของเราเนี่ยจะดูใน
ศึกษาในไข่มุกนะคะทำให้ได้องค์ประกอบความรู้ใหม่
เชิงลึก มากขึ้นว่าเออตรงนี้พอเราเจอว่าเออ
ที่นำมาสู่นวัตกรรมการวิจัย เพื่อผลิตไข่มุกสีทอง
อ่า มันมีซินโครตรอน
และการพิมพ์ลวดลายสีทอง
ซึ่งเป็นอนุภาคที่ถูกเร่งด้วยความเร็วสูงแล้วปล่อยแสงเข้ามาแบบมีความเข้มสูง
ลงบนไข่มุกด้วยแสงซินโครตรอนค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนนะคะที่จะช่วยทำให้ไข่มุกน้ำจืด
ใช่แต่นี่จะเป็นอาจจะเป็นลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างอื่นเช่น
เปลี่ยนเป็นสีไข่มุกสีทองและคงความสวยงามของไข่มุกตามธรรมชาติไว้ได้
คลื่นเอ็กซเรย์นะเราดูตรงนั้นปุ๊บเราก็เปลี่ยนชนิดของรังสีที่ใช้ เนื่องจากเรามีแสงซินโครตรอนนะฮะและแสงซินโครตรอนที่เราใช้เนี่ยตอนนี้สำหรับรังสี
โดยสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมอัญมณีจากประเทศไทย
X
ปัจจุบันนี้นะคะเราได้มีการจดสิทธิบัตรฝีมือคนไทยไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะนำไปจัดแสดงเปิดตัวครั้งแรกในงาน จี ไอ ที สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นงานประชุมวิชาการที่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านอัญมณีระดับโลกมารวมตัวกันค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะคะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาติดตามจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช
จับกระแสเกษตรวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมงานวิจัยนะคะ ของทางด้านสำนักงานพัฒนาการวิจัยค่ะ การเกษตรหรือว่าสวกนะคะ ที่มีการดำเนินการวิจัย และก็พัฒนาพัฒนานะคะเทคโนโลยีค่ะ การผลิตปลาม้าในเชิงพาณิชย์กันแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะการวิจัยนี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ในการผลิตพันธุ์ปลาม้าให้มีอัตรารอดมากขึ้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามกันในจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
ปลาม้าเป็นปลาน้ำจืดที่จัดอยู่ในวงปลาจรวดมีรูปร่างเพรียวเล็กไปทางด้านท้ายลำตัว ลำตัวค่อนข้างแบนพื้นตัวสีเทาอ่อน หลังมีสีเทาปนดำ ความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร เป็นปลาพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยจะชุกชุมมากในอำเภอบางปลาม้า เนื้อมีรสชาติอร่อยเป็นที่นิยมของผู้บริโภค โดยปลาม้าขนาดตัวละประมาณ สาม กิโลกรัม มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท นับว่าเป็นปลาเศรษฐกิจที่มีอนาคตสดใส นอกจากเนื้อที่มีรสชาติอร่อยแล้ว กระเพาะปลาม้ายังนิยมนำมาทำเป็นกระเพาะปลาและใช้ทำยางในของรถจักรยานและทำกาวได้อีกด้วย ด้านสำนักการพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือสวก ได้ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่กรมประมง ดำเนินการวิจัยและพัฒนาโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุพรรณบุรี ภายใต้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีระบบการผลิตปลาม้าเชิงพาณิชย์ เพื่อที่จะสามารถเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลาม้าให้ออกไข่ได้ตลอดทั้งปี รวมถึงการควบคุมอาหารและป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลี้ยง
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางกรมประมงนะฮะเขาก็มองว่าสัตว์น้ำหลายชนิดเนี่ยบางทีมันกำลังเริ่มที่จะหมดไปเพราะมันถูกใช้ประโยชน์มากนะอย่างเช่นปลาม้าเป็นต้น ตอนนี้ปลาม้าส่วนใหญ่มันเกิดจากการจับจากธรรมชาตินะครับ ทางนักวิจัยก็เลยพยายามที่จะหาทางเพาะเลี้ยงวิธีการเพาะเลี้ยงนี่มันจะยากหน่อยเนื่องจากว่าธรรมชาติของปลาม้ามันเป็นสัตว์เหมือนกับสัตว์ป่านะฮะสัตว์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอามาเลี้ยงเป็นแบบปลาตู้หรือปลาที่ เป็นการค้าเลี้ยงกันเยอะๆแล้วให้อาหารเม็ดจัดเป็นระบบอย่างดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนักวิจัยก็ต้องพยายามไปเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารทำยังไงก็ตามเนี่ยให้มันสามารถจะวางไข่ได้โดยไม่ต้องไปจับจากธรรมชาตินะครับซึ่งในที่สุดนักวิจัยก็ประสบความสำเร็จ
สำหรับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบการผลิตปลาม้าให้มีประสิทธิภาพนั้นจะเน้น สี่ กิจกรรมหลัก คือ หนึ่ง การวิจัยพัฒนาระบบการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์และระบบเพาะพันธุ์ปลาม้า สอง การวิจัยพัฒนาระบบการอนุบาลลูกปลาม้าวัยอ่อนจนถึงขนาด สี่ นิ้ว สาม การวิจัยพัฒนาอาหารและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของปลาม้าวัยอ่อนจนถึงขนาด สี่ นิ้ว สี่ การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์การผลิตปลาม้าเชิงพาณิชย์ ซึ่งการวิจัยนี้จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตปลาม้าให้มีอัตรารอดเพิ่มขึ้น จากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงได้สูตรอาหารสำเร็จรูปที่เหมาะสมกับการอนุบาลปลาม้า และสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของปลาม้าจากการกินอาหารมีชีวิตเป็นอาหารสำเร็จรูป
เริ่มตั้งแต่การนำพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติเป็นปลาป่าเนี่ยมาเพาะเลี้ยงในในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจนกระทั่งได้ลูกพันธุ์ เอฟ หนึ่ง ขึ้นมา แล้วเราก็เลี้ยงจาก เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะคะมาให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ พอเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ก็คืออายุประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นไปนะคะ เราก็นำมาพัฒนาระบบการเลี้ยงให้มันมีไข่ในในในศูนย์นี้เลยนะคะ ก็คือไม่ได้ไม่ต้องไปจับจากธรรมชาติอีกต่อไปนะคะก็ใช้พ่อแม่พันธุ์ที่เราเพาะขึ้นมาได้เองเนี่ยเป็นพ่อแม่ต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ยังได้ระบบโรงเพาะฟักน้ำหมุนเวียนสำหรับเพาะขยายพันธุ์ พร้อมระบบบำบัดน้ำเสียแบบบ่อปรับเสถียร โดยกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาม้า ธุรกิจการจำหน่ายปลาน้ำจืด อุตสาหกรรมการผลิตอาหารป่าจะได้รับประโยชน์ โดยประโยชน์ในระยะสั้นคือสามารถผลิตลูกปลาม้าขนาด สี่ นิ้วให้มีปริมาณที่เพียงพอ เพื่อจะส่งเสริมให้นำไปเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ ส่วนผลระยะยาวคือสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรที่เลี้ยงปลาม้าให้มีความยั่งยืนต่อไป
ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ปลาม้าได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วผู้บริโภคก็สามารถที่จะมีปลาม้าราคาที่ไม่แพงมากได้ด้วยนะคะ ส่วนเกษตรกรเนี่ยก็สามารถเพาะเลี้ยงแล้วก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตได้สูงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะพาไปติดตามนะคะ เรื่องราวของ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง วันนี้จะเป็นทีมไหนและก็ทำอะไรกันบ้าง ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel
เอาละค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง ค่ะ ช่วงเวลาที่เราจะไปติดตามนะคะ ทีมแต่ละทีมค่ะในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ และสำหรับวันนี้จะเป็นทีมไหน เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข สมาชิกทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกระนัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมใจกันทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน โดยมีกิจกรรมการทำความสะอาดบริเวณอาคารอนุสรณ์สถาน สัญลักษณ์แห่งการเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งอาคารแห่งนี้ได้รวบรวมภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านกระนังแห่งนี้
ก็คือ ภาพนี้ก็วันเดียวกันที่เสด็จมาที่นี่แต่ว่าคือภาพนี้ที่กุดใหญ่แต่ว่าเป็นตำบลบ้านปรือเหมือนกัน อีกภาพหนึ่งก็ ภาพนี้ผมจำได้ครับผมน่าจะอยู่แถวนี้ แล้วเนี่ยคุณย่าเอ้ยคุณยายเอ้ยคุณย่า คุณพ่อ นี่ก็คือ คุณแม่ของหลวงปู่ฤทธิ์ ผมจำได้แค่นี้แหละ ความรู้สึกเมื่อในตอนนั้นเมื่อวันที่สิบแปด ธันวาคมสองห้าสองสองนั่นนะ ผมกำลังขี่จักรยานกลับจาก กินข้าวเที่ยง แล้วกลับโรงเรียนคืน ก็เห็นรถเสด็จมารถเยอะมากแล้วก็เห็นเฮลิคอปเตอร์บินบนท้องฟ้า ตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเออเกิดอะไรขึ้นนี่ เราจะไปโรงเรียนดีหรือว่าจะกลับบ้านคิดว่าเออกลับบ้านดีกว่า ไม่งั้นกลัวจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยขี่จักรยานกลับบ้านคืน รถก็ผ่านไปปุ๊บ พอกลับถึงบ้าน เขาบอกในหลวงเสด็จในหลวงเสด็จ
ใจสั่นมั่งตกใจมั่งดีใจมั่งทั้งสองอย่างเลยรู้สึกสงสารพระเจ้าอยู่หัวตอนนั้นแกนั่ง สบายสบายพระเทพสวยสวยมากเลย นิ่มนวลจริงๆเลยนั่งบนพื้นแผ่นดินอย่างนี้แหละ พระเจ้าอยู่หัวตอนนั้นไม่มีลาดยางไม่มีอะไรอย่างนี้นะมันพื้นอย่างนี้แหละ พระเจ้าอยู่หัวนั่งบนพื้นดินเลย พระเทพก็นั่งใกล้
ตอนนั้นยากหน่อยน้ำก็ จะกินก็ไม่มีก็ต้องขุดบ่อเล็กๆขอบน้องนี่แหละขุด แต่ขุดก็น้ำก็ไม่ออกเยอะเท่าไรหรอกตอนนั้นน้ำในน้องก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะ หน้าแล้งก็แล้งไปตามน้ำแต่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นอยู่
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับแหล่งน้ำตามพระราชดำริก็เกิดขึ้นทั้งฝายน้ำล้นตามพระราชดำริ โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพื่อการเกษตรรวมทั้งอ่างเก็บน้ำวัดบ้านกระนังและโครงการอื่นๆเกี่ยวกับแหล่งน้ำครบทุกแห่งที่พระองค์ทรงขีดสีแดงในแผนที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาตามที่พระองค์ตรัสทุกประการ ทานน้ำพระทัยที่ไหลหลั่ง ชาวกะนังได้ชุ่มเย็นเป็นสุขสี พระมหากรุณาธิคุณอุ่นชีวี สดุดีถวายพระพรทรงพระเจริญ อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า ฟาร์มชาแนล
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราสามคนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 เม็ดเดียวนะเนี่ยเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
โอ้ถ้า ถ้าเราเราตัดอย่างเงี้ยมันจะงอกใหม่ไหม
ใช่ครับตามหลักการแล้วต้องถอนครับ
อ๋อต้องถอนอย่างเดียว
ต้องถอนอย่างเดียว
แนะนำการดูการดูเม็ดเล็กว่ามันจะชูชูคง ถ้ามะลิเราประมาณสี่สิบห้าองศา แต่ถ้า ไอ้ข้าวปนมันจะ สิบห้าองศามันจะชูธงขึ้น แล้วจะลักษณะมันจะสูงกว่าเพื่อน